พี่ๆเห็นแก่นมันไหมครับ นี่นะฮะ กิ่งขนาดนี้นะผมตัดได้นะครับผม ใบมีดไม่เป็นอะไรเลยนะครับผมนะฮะด้ามจับนะผมเป็นเหล็กอย่างดีนะผมกระชับมือนะครับผม กิ่งไม้สองกิ่งนี้นะครับผมใหญ่ไหมครับพี่ๆครับผม เดี๋ยวผมจะมา ตัดหรือฟันให้ดูนะครับผมนี่นะฮะด้วย นะครับมีดฝานกล้วยด้ามดำตัวนี้นะครับผมเหล็กแมงกานีสสตีลนะครับผมมานะครับ ทีเดียวนะครับผมนี่ พี่ๆเห็นแก่นมันไหมครับ นี่นะฮะ กิ่งขนาดนี้นะผมตัดได้นะครับผม ใบมีดไม่เป็นอะไรเลยนะครับผมนะฮะด้ามจับนะผมเป็นเหล็กอย่างดีนะผมกระชับมือนะครับผม ส่วนด้าม ข้างหลังนี้ครับเป็นยางนะฮะสวมไว้นะผมนะสามารถนำไปต่อด้ามได้นะครับผมนี่เวลาเราจับถางหญ้านะครับผมกระชับมือนะผมไม่หลุดมาเรามาดูนะผมกิ่งที่สองนะฮะตัวนี้ว่า มันจะขาดไหมนะครับผมกิ่งใหญ่ ๆ แบบนี้นะครับผม นี่ นะครับ เห็นไหมฮะไม่บินนะครับผม นะครับ ตัดได้นะครับผมดูครับ เท่าแขนผมเลยนะครับผม โอเคนะครับผมนะฮะสำหรับฝานกล้วยด้ามดำนะครับผมเล่มละนะครับผม190 บาทนะครับผมใครต้องการ 2 เล่มนะครับผม290 บาทนะครับผมมีค่าจัดส่ง 50 บาท เก็บเงินปลายทางนะครับผมท่านไหนสนใจต้องการไปไว้ใช้งานนะผมพิมพ์สนใจใต้คลิปได้เลยนะครับผมสวัสดีครับ